มือปืนมาหลายรอบแล้วมากูอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะมันขึ้นมาไงวะ เอ๊ะ กด E ป่ะเออกด E ขึ้นมา
Come on, time, girl.
เราได้เป็นม้าจากนี้จากไหนวะกูลืมละช่างมันเถอะนี่กูไม่ได้เล่นนานแค่ไหนเนี่ย มันเบรกไงวะ
Slow up now.
ใครวะ
Still one round.
อยู่นิ่งๆดิ กูยิงตีนมึงแตกนะถ้าไม่นิ่ง
All right.
God, yes!
Second time's the charm.
I can't believe it. That's up to you, friend.
มันมีที่ให้ปล้นด้วยอุ้ย กูกดผิดไอเวรเนี่ย ลูกกลับมาก่อน <laughs> พ่อขอโทษลูก พ่อขอโทษลูกกลับมาก่อนลูก ถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ขับม้าเข้าเมืองเลยวะ อย่างนี้เราต้องเปิดเพลงปะ Yeah I'm gonna take my horse แล้วเมืองอยู่ไหนวะเนี่ย ถึงละ โอ้โหซิ่งโอ้ซิ่งเกินซิ่งเกินถอดเบรกเบรกเบรก <coughs> เบรกก่อนไหมฮะเบรกก่อนไหม เออ จอดตรงนี้แหละ
You ever been in the army?
เฮ้ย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 
What can I do for you?
ทำไมวิ่งมาอย่างเงี้ยลูกฮะ แล้วกูบักข้างในเลยทีนี้เอออะไรของม้าผมครับเนี่ย ฮะ วิ่งเข้ามาทำไม เจอกับคุณลุงคนหนึ่งครับกำลังยืนไว้อะไรให้กับ หลุมศพของเมียของเขา แหมน่าเศร้านะครับคุณลุง โอ้ย มันคุมยากเหมือนกันนะเนี่ย เสียงใครวะ เป็นอะไรอีกแล้ว เป็นอะไรครับเนี่ย เอ้า
Help me. Please.
Damn, what happened to you?
เป็นอะไรครับเนี่ย เป็นอะไรครับเนี่ยลุง เอาไปเอาไปเอาไปเป็นคนดีไง
Here.
กูเสียเลือดฟรีเลย ไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ เป็นคนดี โอ้โห เกือบเต็มละ
Okay.
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไร เฮ้ยอาเธอร์วาดว่ะ ลุงวาดรูป ปึ้งโอ้โหวาดโคตรสวยสวยกว่ากูอีก แต่ถ้าเป็นจอห์นวาดนี่จะเป็นอีกแบบจะเป็นอีกแบบนึง เชื่อว่าบ้านนี้มันต้องมีของเว้ยแต่มันจะเข้าได้หรือเปล่า โอเคแม่งเข้าไม่ได้เข้าหลังอื่นก็ได้วะ แม่งปิดหมดเลยนี่หว่าโหหมู่บ้านนี้ อันนี้ก็ได้วะ โอ้เหมือนแอปเปิลทองอะครับเดี๋ยวที่ตกปลากูอยู่ไหนนะกูจะไปถึงไหมวะเนี่ย
<laughs> Yeah, boy.
เฮ้ ย มันน่ามาก
Easy there.
ลงม้าสิมันลงม้าไงวะ กด E กด M มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย โป้ง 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 อ้าวหายเลย สรุปแม่งโดดขึ้นมากูกรี๊ดเลยอะ ไปไกลๆเลย จะใช้เทคนิคบอลหันนะครับค่อยๆกระตุกเบ็ด เสียงเชี่ยอะไรวะ ผมว่าผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ซ้าย หยุดแล้ว เสร็จจันขึ้นมาสิเอ้ยเกือบ ถือว่าใหญ่ขึ้นมานิดนึง เชี่ยอะไรตกใจฮัลโหล
Afraid you're staying with me.
มาละ ขอบคุณนะครับเจ๊ที่ให้ยืมที่ตกปลา หมายถึงที่สถานที่ในการตกปลา ไปละจ้า อุ้ยหมา เบรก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 
Come here.
เล่นกับหมา เฮ้ยหนู โอ้ยเฮ้ยดูแล้วดูมันเดินไป เดินแล้วสะบัดหางสะบัดตูดหางใส่อะ
Yep.
เฮ้ยเจอโจทย์เจอโจทย์ รอบนี้ต้องแบบ ช็อตกันอยู่ไหนวะ อ่ะฮือ เอา หมากูเป็นอะไรอะ ไปยังเขาให้ แกทำม้าฉันตกใจเหรอจระเข้เวนนี่ เออแล้วบินไปนู่นเลย เฮ้ย อะไรอะ เสียงอะไรอะ ใครทำอะไรอะ อ๋อเขากำลังอันนั้นกันอยู่เราก็อย่าไปกวนเลยนะครับผม ไอ้เชี่ยเอ้ยกูถามจริงปืนกูไม่แรงเลยหรือไง
Hope you boys chose a foe safe.
โอ้ พระเจ้าช่วย sorry นะพวก เขากำลังอันนั้นกันอยู่ เราก็อย่าไปกวนเลยนะครับผมจระเข้กลัว นะยังอยู่ยังอยู่ ส่วนการที่เราจะยิงจระเข้ได้นั้น เราต้องยิงมันจากระยะประชิดนะครับ แบบนี้ เล็งให้ดีๆครับ ดูซ้ายดูขวาด้วยว่าจะมีตัวอื่นมาหรือเปล่า แล้วก็ ตาย โอ้โห เป็นท่าตายที่แบบ <laughs> โอ้โห ไอ้เชี่ย ขอโทษนะครับ เอาหนังมาหน่อย ลูกเอ้ย กลับมาก่อน คอกได ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เซนต์เดนิส เมืองใหญ่ เริ่มแบบ โอ้ย
Partner? What the hell?
จำไหมครับวิธีการขับม้าในเมืองใหญ่แบบนี้เราต้องขับม้าช้าๆครับ ไม่งั้นเราจะเป็นเหมือนเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนแล้วไปรษณีย์กูอยู่ไหน
Look out! What is wrong with you?
อ๋อแล้วเป็นไรล่ะ แล้วมีปัญหาไหมล่ะ ฮะ มีปัญหาปะล่ะ ฮะ อย่า เดี๋ยวก่อน
Howdy.
อ้าว แม่งยังไม่เปิด มีปัญหาเหรอ มีปัญหาเหรอ
And you'll be rich.
อะไรครับลุง มีอะไรครับ
The whole saloon's overrun with rats.
ฮะ ฆ่าหนูที่อยู่ในร้าน โอ้โห หนู ฆ่ามันอาเธอร์ โอ้ย กูใช้มือไม่ได้ เดี๋ยวติดวัณโรคไม่เอา ขอโทษนะลุง ถ้าเกิดว่ามีเสียงดังในร้าน ขอโทษนะเจ้าหนู แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ โอ้โห โคตรเยอะ มีความสะอาดร้านบ้างนะลุง เอาจริง เอาเชียร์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  อย่ามาใกล้เท้าลูก อันนี้เขาหมดแล้วใช่ไหม กูจะไม่จับหนูแน่นอน แต่ยังไงกูก็ติดอยู่ดี ภายในอนาคต
Ooh, thanks, mister. Take this. Ooh, you earned every cent. I killed worse.
Thank you ครับ แต่ถ้ามันเป็นอีก cutscene หนึ่งเนี่ยนะ ถ้าเกิดมันเป็นอีก cutscene หนึ่งเนี่ย มันจะ กดรีเกมเลยอะ <laughs> วิหมา วิหมา หมา หมาขี้ กูกลัวจังเลยอ่ะ กูกลัวจังเลยอ่ะ <laughs> อ้าวกูกลัวจังเลย ชิบหายละ มาดิมันต้องแบบมีฉากไล่ล่าหน่อยเออ เอ้ย เฉียเอ้ยวิ่งมาเจอโจร เชียหนังแอคชั่นวิ่งข้ามทางรถไฟไป โอ้โอ้
2 seconds later.
เออ ผมว่าเราอยู่อย่างสงบสุขดีกว่านะครับผมอย่าไปหาเรื่อง วุ่นวายใส่ชีวิตเลยเฮ้ยแล้วมีปัญหาอะไรมากป่ะฮะ ฮะ กูทนไม่ไหวละไอ้เชี่ยแม่งมีปัญหาอยู่นั่นแหละ ยิงทิ้งแม่งเลยสัส ผมว่าเราอยู่อย่างสงบสุขดีกว่านะครับผมอย่าไปหาเรื่อง วุ่นวายใส่ชีวิตเลย กูออกเมืองละอยู่ในเมืองนี่แม่งเถื่อนว่ะ อย่ามาขวางทางแต่ก็โดนชนอีก อันนี้คือหมอกลงหรืออะไรเนี่ย เทียบ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ
Hey, move along. This ain't none of your bother.
จะได้รีอาจชักปืนใส่กับผมนะครับ
Easy, man. You're okay. You're gone.
ไอสัตว์มึงไม่ฟังกูเลย <laughs> มึงวิ่งไปเลยอ่ะเขาตายห่าแล้วกูอะไรอีก กี่โมงแล้วนะ 4 ทุ่มทำไมมันยังดูมันดูเช้าอย่างวะ มันจะมีบ้านหลังนึง เอ๊ะ
Slow it up.
เข้าได้ปะ โอ้ยหิวหิว ฉันต้องการสิ่งที่ทำให้ฉัน เพิ่ม stamina เยอะๆพอดีไปวิ่งจมน้ำมาเมื่อกี้ อันไหนเพิ่มมาเยอะบ้างวะเนี่ย มันดูจะเข้าได้นะ ใช่เพราะมันมีไฟข้างบนแต่ ตรงนี้เหรอ ไม่พ้นสายตาผมหรอกครับ อะไรวะเนี่ย 13 สิงหา สิ่งมีชีวิตนี้พร้อมแล้ว ชิ้นส่วน นี่คือ เขาเอาชิ้นส่วนสัตว์แต่ละชิ้นมาทดลองเหรอมาเรียกว่าไง มาประกอบเข้ากันอย่างเงี้ยเหรอ เอามาประกอบกันให้กลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย มันคือศพเหรอ อ๋อศพ ของ มันเป็นเรียกว่าไง ตัวอะไรบ้างวะเนี่ย หมูป่า และที่เหลือก็เป็นสัตว์ตัวอื่น <coughs> หัวใจหมีเหรอ มีหัวคนด้วยเหรอ เอ๊ะ มันต้องมีอีกชิ้นหนึ่งดิ กระดาษ โน้ต ชิ้นที่สองอยู่ไหนวะ เอ๊ะ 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 ของดี เอ้ย what เอ้า เอ้า มึงค้างเหรอ มึงค้างยังไม่ได้ โอ้โห โอ้โห คุณพี่คะ โอ้โห แล้วค้างยาวเลย อ่ะ ปิดคลิปแม่งเลย ขอบคุณที่รับชมจนถึงตรงนี้นะครับผม <laughs>